กู กูนอกกติกานะ ผมจะเลิกเหล้าตลอดชีวิต เลิกดื่มแอลกอฮอล์
เอาจริงปะเนี่ย
แต่ถ้าเกิดภรรยาอ่านผิด โป้งครับ มีโป้งครับ ถ้าเกิดอ่านถูกทุกคำเลย เลิก เลิกเหล้าตามใจเลยหนึ่งปีสามปี ให้ทำอะไรก็ได้
ทำเป็นพูด
อ่า มาดู
แต่ถ้าไม่เลิกอ่ะ
ฟังอ่านให้ถูกเถอะภาษาไทยอ่ะ นะ คำแรกนะ
ดูโง่อ่ะเขาพูดเดี๋ยวดูโง่
ถ้าคำแรกอ่านผิดโดนตีหัวนะ อ่านให้ออกนะ
ยากเหรอ
ฟุบ
ผิด โอ๊ย
โอ้ย <laughs>
อะไรวะ ก็ผิดอ่ะ
เต้ยบอกว่าอะไร อ่านผิด อ่านผิดคือโดนตีหัวนะ ใช่ใช่ใช่นะ
ก็ผิดเนี่ย ก็แบบพอก็ผิด
ดู ดูแล้วได้กินเหล้าต่อ คำต่อไปอ่ะให้โอกาสอีกคำนึงว่าอ่ะเนี่ย คำที่สองก็คำง่ายๆ
เออ
ถ้าอ่านไม่ออกเนี่ยคือบ่งบอกถึงสถานะการศึกษาเลย
เหลี่ยมหรือเปล่า
แต่ไม่มีเหลี่ยมเล่ห์เหลี่ยมหรอก เอานะ คำที่สองนะ ถ้าอ่านไม่ออกจะตีหัวโป้งนะ
เดี๋ยวอ่ะถ้าฟังอ่านถูกฟังตีได้ไหม
เต็มที่เลยถ้าอ่านได้ ตีเลย
เอามาเร็วๆเออ
ถ้าอ่านไม่ออกโดนนะ สาม สอง
ไม่ออก
<laughs> เต้ยบอกว่าอะไร อ่านไม่ออกโดนนะ อ่านไม่ออกโดนนะ
เขาขี้โกง
อ่านไม่ออกโดนนะ
โอ๊ย
อ่านไม่ออกคือโดนนะ
ขี้โกงอ่ะ
ดูแล้วผมน่าจะเป็นคนติดแอลกอฮอล์แล้วล่ะ <laughs> ซ้ำไหม ซ้ำไหม ตั้งใจเรียนบ้างวะภาษาไทย
ก็มันไม่ออกเนี่ยอะ
ได้เกรดอะไร ภาษาไทยได้เกรดอะไร ให้โอกาสอีกคำหนึ่งอะ ถ้าคำนี้ยังสรุปเสลี่ยอยู่ดูแล้ว ถาดน่าจะบุบหนักกว่านี้ คำนี้ก็คำง่ายๆเหมือนกัน ถ้าอ่านไม่ถูกคือ ต้องบอกพ่อตากับแม่ยายแล้วว่า คงต้อง ต้อง ต้องคืนแล้วล่ะ ความสามารถมีแค่นี้
อื้อหือเวอร์
อ่านไม่ถูก โดนอีก เอานะ สาม สอง
ไม่ถูก
คำง่ายๆอ่านไม่ถูก
เต้ย มันก็เขาไม่ถูกอ่ะ
อ่านไม่ถูกคำง่ายๆอ่านไม่ถูก
ก็ถูกอะ
<laughs>
เหลี่ยมแล้ว
เนี่ย ไม่เต้บอกว่าอะไรถ้าอ่านไม่ถูกคือโดน ให้แก้ตัวอีกทีนึงว่ะ
ทำไมเป็นคนแบบนี้
คำสุดท้ายละ เอาจริง ให้แก้ตัว คือ อยากอยากโดนตีหัวบ้างอะตอนเนี้ย มันอ่านไม่ถูกมาสักคำเลย
ถูก
ถูกแล้วโดนตีได้ไง
ก็เต้ยเขียนอะไรอย่างนั้นล่ะ
ที่บอกไว้ตอนต้นคลิปนะว่าถ้าอ่านได้ทุกคำอย่างที่ผมเขียนไว้จะเลิกเล่าตลอดชีวิต ผมดูแล้วผมจะต้องลิสซึมแน่นอน คำสุดท้ายให้แก้ตัว เตรียมสมอง
โอ้โห
ภาษาไทยทั้งชีวิตของฉันภาษาไทยทั้งชีวิตของฉัน
ดูคำพูดเหมือนดูโง่แต่อ่านถูกแต่เต้ยทำแบบนี้ไม่ได้
เต้ยไม่เคยเล่ห์เหลี่ยมกับใคร
เหลี่ยม
คำสุดท้าย อ่านไม่ได้โดนตีสองที
ใครตีสองที
เดี๋ยวอืมอืมถ้าฟังอ่านได้ ให้ตีจนกว่าถาดจะแตกเห็นเห็นเห็นแสงดวงอาทิตย์ไหม ถ้าฟังอ่านคำนี้ได้นะเต้ยให้ตีจนพระอาทิตย์ตกดินอะ
เออ
มาคำสุดท้ายนะ อ่านไม่ได้คือจบนะ สาม สอง
ไม่ได้
คำง่ายๆ คำง่ายๆอ่านไม่ได้ อือหือ กู กูนอกกติกานะ นอกกติกานะ คุณนอก ผมจะฟ้องฟ้องทนายนะผมจะทำอย่างนี้นะ นี่ฮะ อ่านไม่ได้ จบปวสมาได้ไงวะ คำง่ายๆอ่านไม่ได้
ไม่ใช่แล้ว
เย็นนี้ดูแล้วได้ดื่ม <laughs> ให้แก้ตัวอีกทีหนึ่งเลยอะคำนี้นะ
คุณโดนอีกอะดูแล้ว
คำคำ คำนี้อ่อยให้เลยอ่อยให้เลยมาคำสุดท้ายมาเลย
เจ็บแล้ว
สาม สอง
สุดหล่อ
จ๋า
สุดหล่อเฮียอะไรเฮียอะไรเฮียอะไร เออนี่นี่โดนโดนซะบ้าง มานี่จะไปไหนเหลี่ยมเยอะมานี่มา เหลี่ยมเป็นบวบเลยมา มา